อีก 3 วันไม่พลาดแน่ มาหนักแรง 47 จังหวัด คืนนี้ฝนตกหนักตกแรงรับมือฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันพุธที่ 5 กรกฎาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาได้บางพื้นที่ รวมถึงพื้นที่ฝนในอีก 10 วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง และคาดการณ์ในอีก 3 วัน จะเริ่มมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาอีกรอบ รวมถึงปริมาณฝนสะสมในปีนี้ ตั้งแต่ต้นปีมานี้ พื้นที่ไหน ปริมาณการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ไหนฝนลดลงกันบ้าง ในแต่ละภาค เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดู รวมถึงพื้นที่ฝนในคืนนี้ 47 จังหวัด จะมีพื้นที่ไหนบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งนะครับสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง ในช่วงระยะเวลา 1-3 วันที่ผ่านมา สาเหตุอันเนื่องมาจากจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น อยู่ที่ร้อยละ 40 จนถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป 5-7 กรกฎาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จากที่มีกำลังแรงถึงปานกลาง จะอ่อนกำลังลง เป็นกำลังเล็กน้อยถึงปานกลาง พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยรวมถึงอ่าวไทย ส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคตะวันออก และมีหย่อมความกดอากาศต่ำในขณะนี้ที่ปกคลุมเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นในบางพื้นที่ของประเทศไทยทางตอนบน จึงยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองกันอย่างต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังฝนสะสม น้ำท่วมน้ำหลากในช่วงนี้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ ส่วนทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนนะครับ ซึ่งนะครับจากการตรวจสอบเรดาร์สภาพอากาศในขณะนี้ เราจะเห็นได้ว่าปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจาก 1-3 วันที่ผ่านมา การกระจายตัวของกลุ่มฝนมีความหนาแน่นมากเลยนะครับ และในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเบาบางลงมากเลยนะครับ จะมีฝนตกบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ทางตอนบนนะครับ จากนี้ฝนลดลง 3 วัน คือ 5-7 กรกฎาคม จากนั้น 8-12 กรกฎาคมฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งนะครับ มรสุมจะเพิ่มกำลังแรงขึ้น จากกำลังเล็กน้อยถึงปานกลาง เป็นปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน มากสุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกฝน 60% รองลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 40% และภาคใต้ฝนเล็กน้อย 10% นะครับทำไมแอดมินถึงเน้นย้ำว่าในปีนี้ 2566 เข้าสู่สภาวะของเอลนีโญซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากพื้นที่ประเทศไทยเข้าสู่สภาวะของเอลนีโญ จะมีอากาศแห้งแล้งเพิ่มมากขึ้นนะครับแม้แต่ในช่วงฤดูฝนเองการกระจายตัวของกลุ่มฝนถึงแม้ว่าจะเพิ่มมากขึ้นก็ตามนะครับแต่ยังไม่เทียบเท่ากับในปีที่ผ่านมาและในด้านของการเพิ่มมากขึ้นเพิ่มขึ้นแค่ในบางช่วงเท่านั้นนะครับไม่มากเหมือนกับในช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับปริมาณฝนสะสมในปี 2566 ตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับตั้งแต่ไม่เข้าสู่ฤดูฝนมา 1 มกราคมจนถึง 2 กรกฎาคมเราจะเห็นได้ว่าปริมาณฝนเมื่อเทียบกับค่าปกติในปีนี้นะครับปริมาณฝนที่น้อยที่สุดเลยนะครับจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลซึ่งต่ำกว่าค่าปกติอยู่ที่ 351.2 มิลลิเมตรซึ่งเมื่อเทียบเป็นร้อยละนะครับอยู่ที่ร้อยละ 57 ส่วนรองลงมานะครับฝนน้อยมากเลยนะครับบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติเมื่อเทียบกับผลต่างค่าปกตินะครับจะอยู่ที่ 234.5 มิลลิเมตรซึ่งน้อยกว่าปกติอยู่ 50% ภาคเหนือน้อยกว่าปกติอยู่ 36% ภาคตะวันออกน้อยกว่าปกติอยู่ 30% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือน้อยกว่าปกติอยู่ 19% ภาคใต้ฝั่งตะวันตกน้อยกว่าปกติ 17% และภาคใต้ฝั่งตะวันออกน้อยกว่าปกติอยู่ 8% นะครับ ซึ่งค่าปกติของปริมาณฝนภาคเหนือจะอยู่ที่ 189.2 มิลลิเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 241.9 มิลลิเมตร ภาคกลาง 151.8 มิลลิเมตร ภาคตะวันออก 287.4 มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 119.8 มิลลิเมตร ฝั่งตะวันตก 351.6 มิลลิเมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล 183.3 มิลลิเมตร ซึ่งนะครับจากการคาดการณ์ค่าฝนในเดือนกรกฎาคม พื้นที่สีม่วงเข้ม สีม่วงอ่อน สีฟ้า สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน รวมถึงพื้นที่สีเหลืองจนถึงสีขาวนะครับ จะแสดงฝนที่มีปริมาณมากสุดมาที่ปริมาณน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งโชว์ตามแผนที่ของประเทศไทย การคาดการณ์ค่าปกติของฝน คาดหมายฝนในเดือนกรกฎาคม 66 รวมถึงปริมาณสูงสุดต่ำสุดของค่าปกตินะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เมื่อเทียบกับในด้านของปริมาณฝนจากการคาดการณ์ของเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปริมาณฝนโดยรวมจะต่ำกว่าค่าปกติ เว้นแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีปริมาณฝนโดยรวมใกล้เคียงกับค่าปกติภาคเดียวนะครับ ซึ่งชี้ให้เห็นนะครับว่าในปีนี้เริ่มเข้าสู่ในด้านของสภาวะของเอลนีโญกันแล้วนะครับ เราไปดูในด้านของเอลนีโญกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้กันนะครับ ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน60%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา สูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนองและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา สูงสุด 33-35 องศา ตั้งแต่ระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และพังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของแผนการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับ ในวันนี้ 5 กรกฎาคม 2566 การบินปฏิบัติการฝนหลวงทั้งสิ้นนะครับ 4 หน่วยปฏิบัติการได้แก่หัวหิน สระแก้ว ขอนแก่นและกาญจนบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงขอนแก่นแจ้งการบินปฏิบัติการภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำพื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจังหวัดขอนแก่น หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสระแก้วแจ้งการบินปฏิบัติการภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำพื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วและจันทบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงกาญจนบุรีแจ้งการมีปฏิบัติการ 14 นาฬิกาวันนี้ภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในบริเวณภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีพื้นที่เป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำบริเวณภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินแจ้งการมีปฏิบัติการเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้ภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำพื้นที่เป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ